เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหก นาฬิกา ดร.หิมาลัย ผิวพรรณ ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี นายพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาค รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน พร้อมคณะ เดินทางลงพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ติดตามการให้ความช่วยเหลือประชาชนในหมู่บ้านที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ โดยมีนายจำลองรุ่งเรือง อดีตสสจังหวัดแม่ฮ่องสอนให้การต้อนรับ พร้อมเข้าร่วมประชุมกับนายอำพร วายลม พลังงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายอภิชาติปัญญามูลวงศา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่อง นายอาวุธขยันดี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโป่ง ณ ห้องประชุม สำนักงานพลังงานจังหวัดแม่ฮ่องสอน สำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอนมี เจ็ด อำเภอ สี่สิบห้า ตำบล สี่ร้อยสิบห้า หมู่บ้าน มีไฟฟ้าใช้จำนวน สามร้อยยี่สิบสาม หมู่บ้าน จากระบบจำหน่ายไฟฟ้ากฟผสามร้อยสิบสอง หมู่บ้าน จากระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบมินิกริดจำนวน สิบเอ็ด หมู่บ้าน สาม หย่อมบ้านบริวาร และยังไม่มีไฟฟ้าใช้จำนวน เก้าสิบสอง หมู่บ้าน ในจำนวน เก้าสิบสอง หมู่บ้านนี้ ตามแผนกระทรวงพลังงาน และนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน มีแผนการส่งเสริมการมีไฟฟ้าใช้จากพลังงานทดแทนในระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ให้ครบทุกหมู่บ้านที่เหลือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตามแผนงบประมาณ ห้า ปี จังหวัดแม่ฮ่องสอน จากนั้นได้เดินทางไปตรวจติดตามโครงการติดตั้งระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์แบบเคลื่อนที่ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ้านห้วยเดื่อเกษตรผสมผสานยั่งยืน หมู่ที่สาม ตำบลผาบ่อง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่อง จัดหาให้จากงบประมาณ กองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน กระทรวงพลังงาน เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา
มาวันนี้นะครับก็มีหลายเรื่องนะครับที่ทางพลังงานจังหวัดนั้นได้เป็นการ ที่จะแก้ไขให้พี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ การผลิตไฟฟ้านะฮะจากพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับซึ่งตอบโจทย์ได้ในพื้นที่อย่างนี้ได้ดีมากเลยนะครับเนื่องจากว่า ถ้าเราใช้การไฟฟ้าที่ทำการลากสายเข้าพื้นที่นั้นนะก็จะมีปัญหากับทางป่าไม้อุทยานนะครับที่ต้องใช้พื้นที่ป่าเขาเยอะมากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นั้นมันสามารถไปและตั้งอยู่ในกลุ่มในชุมชนได้เลยนะครับมันก็ทำให้ มันจะตอบโจทย์ในพื้นที่นี้ได้ดีมากนะครับหรือแม้แต่ ในเรื่องของการใช้เครื่องสูบน้ำต่างๆเรื่องการเกษตรนั่นเป็นพื้นที่มันเป็นพื้นที่ยากลำบากนะครับขึ้นไปต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือการใช้พลังงานเชื้อเพลิงขึ้นไปเนี่ยมันค่อนข้างยากลำบากนะครับจะซื้อพลังงานเชื้อเพลิงขึ้นไปบนดอยเพื่อใช้เครื่องสูบน้ำตัวเดียวนั่นไอ้น้ำมันรถนะฮะที่ขนขึ้นไปมันจะแพงกว่าน้ำมันที่ไม่ใช้เครื่องสูบน้ำอีกนะครับเพราะฉะนั้นการใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะอย่างเช่นเราเห็นข้างหลังข้างหลังเนี่ยนะฮะก็จะตอบโจทย์ที่จะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับความ เรียกว่า ความสะดวกได้รับความสะดวกและมีประโยชน์นะฮะมากกว่านะครับแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ ท่านผลิตภัณฑ์นั้นต้องการให้ขับเคลื่อนออกไป
Audio Jungle.